ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ก็ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาบ้านศรีฐานครับพี่น้อง มาเบิ่งบั้งไฟเนาะ บั้งไฟที่อยู่ในฐานเนี่ยเป็น บั้งล้านเด้อพี่น้องเป็นบั้งล้านเนาะ กำลังเอาขึ้นฐานครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องว่าบั้งไฟล้านสิขึ้นดีบ่พี่น้อง ของบ้านศรีฐานเด้อพี่นี่พี่น้องของบ้านศรีฐานเนาะเฮาก็มาเบิ่งในกัน กับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องครับว่าจะขึ้นดีบ่บั้งไฟล้านครับพี่น้องเนาะ กำลังมัดตกแต่งบั้งไฟครับพี่น้องเป็นบั้งล้านครับพี่น้องเป็นบั้งไฟทอแปดครับพี่น้องเนาะ ทอแปดนิ้วครับพี่น้องเนาะบักใหญ่เลยเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านศรีฐานครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ กับบ่าวเชียงคาน มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เป็นบุญบั้งไฟประเพณีเด้อพี่น้องอยู่ที่บ้านศรีฐานเนาะเฮาก็เบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานกับมาบ้านศรีฐานครับพี่น้อง ตำบลศรีฐานยโสเนาะ ตอนนี้ก็สิพามาเบิ่งบั้งไฟล้านครับพี่น้องบั้งไฟล้านตอนนี้อยู่ในฐานเนาะ ไฟล้านจะขึ้นได้สูงปานใดครับ ขนาดแปด ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาบ้านศรีฐานครับพี่น้องตำบลศรีฐาน อำเภอปาติ้วครับพี่น้องล้านครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ตอนนี้กำลังมาตกแต่งบั้งไฟอยู่ในฐานอยู่ครับพี่น้องก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ ว่า สามพ่อสิขึ้นได้หลายปานใดครับพี่น้องมาเบิ่งกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม ตอนนี้กำลังมาตกแต่งบั้งไฟอยู่ครับพี่น้อง เป็นไข่บั้งไฟสามพรครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าสามพรสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องบั้งล้านครับ เอาเฮามาเบิ่งด้วยกันครับบ่าวเชียงคานครับผมว่าสามพรสิขึ้นได้หลายปานใดเนาะเป็นทีมงานที่ดังเติบครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานกับพา
แล้ววันนี้นำบั้งไฟไปสู่ไป
สามพรครับพี่น้อง ไหลไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ไปไก่แห้งน่าสิไหลเกือบหมด
ร้อยผ่านไป
ลอยแล้วครับพี่น้องลอยไปแล้วครับ
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นมกจะแพ้
ลอยผ่านไปแล้วครับ
ในป่าขาวจำจำ ควันยังติดบางๆ
ควันติดลงไปตลอดแล้วครับพี่น้อง
หลุดคอยรอด ให้ความสนใจน้ำ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศเบาๆ องศาโบได้นะฮะ องศาโบได้ เส้นดำไล่ขวาง ให้ความสนใจมากๆ ใบใจนะครับใบใจท่าน ได้เบิดทุกวิ ตามลงมา ตึม หนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบครับพี่น้อง ร้อยแปดสิบ บังล้านครับ